สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา พายุเข้าที่บ้านเราทำให้น้ำท่วมหลายพื้นที่นะครับ ที่บ้านผมเองก็ประสบปัญหานี้มาหลายปีแล้ว เนื่องจากบ้านเราเป็นบ้านที่อยู่แรกๆในระแวกนี้ครับ เราจึงเป็นบ้านที่ต่ำที่สุด ประกอบกับระดับน้ำจากแม่น้ำก็ขึ้นสูงมากนะครับ เนื่องจากที่บ้านเราเก่ามาก จึงมีห้องน้ำเพียงแค่ชั้นล่างนะครับเลยทำให้ต้องไปใช้ห้องน้ำที่บ้านพ่อกับแม่มาเป็นเดือนแล้วนะครับ แต่บ้านก็อยู่ข้างๆกันนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่สิบแปดข้อสิบหก พระองค์ทรงเอื้อมมาจากที่สูง ทรงจับข้าพเจ้า ทรงดึงข้าพเจ้าออกมาจากน้ำมากหลาย พี่น้องครับ ถ้าเอาแบบตรงตัวนะครับ ผมเองก็ร้องขอพระเจ้าที่จะดึงผมออกจากน้ำมากนะครับ คือขอพระเจ้าเมตตาที่ฝนจะไม่ตกหนักตรงกับเวลาที่น้ำขึ้นนะครับ แต่ในความหมายของภาษาเดิมนะครับกำลังหมายถึงภาพเปรียบเทียบ คืออันตรายถึงตายนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ถ้ามองดูในมุมของครอบครัวผมก็ไม่ถึงตายแน่นอนนะครับ เพราะเมื่อเราเห็นภาพข่าว เราจะรู้สึกว่าที่บ้านของเราก็ไม่หนักมาก ขอพระเจ้าเมตตาอวยพระพรพี่น้องที่อยู่ในความยากลำบาก ในความทุกข์เรื่องนี้ครับ พี่น้องครับ สิ่งที่กษัตริย์ดาวิดทำเสมอเมื่อตกอยู่ในปัญหาในความทุกข์ต่างๆ คืออธิษฐานนะครับ สดุดีบทที่สิบแปดข้อหก เมื่อมีความทุกข์ลำบาก ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ ข้าพเจ้าทูลขอความช่วยเหลือจากพระยาเวห์ของข้าพเจ้า จากพระวิหารของพระองค์ พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพระองค์ และเสียงร้องของข้าพเจ้าได้ยินไปถึงพระกันของพระองค์ ในขณะที่ผมนั่งเตรียมพระธรรมตอนนี้อยู่นะครับ ฝนกำลังตกหนัก และในพยากรณ์อากาศบอกว่าพรุ่งนี้จะโหดกว่านี้ แต่ในวันพรุ่งนี้ผมจะต้องเดินทางไปรับใช้พระเจ้าที่นครสวรรค์สองวันนะครับ ภรรยาอยู่บ้านคนเดียว ถามว่ากังวลไหม แน่นอนนะครับ ในความเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอก็ต้องกังวล แต่ก็มีคำถามว่ากังวลไปแล้วช่วยอะไรได้ไหม คำตอบก็คือไม่ สิ่งที่ทำได้คืออธิษฐานมอบทุกอย่างให้กับพระเจ้านะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่สิบแปด ข้อหนึ่งถึงสาม ดาวิดทูลว่า ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นกำลังของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รักพระองค์ พระยาเวห์ทรงเป็นศิลา ป้อมปราการ และผู้ช่วยกู้ของข้าพเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า เป็นศิลาซึ่งข้าพเจ้าเข้าลี้ภัย ทรงเป็นโล่ เป็นพลังแห่งความรอด เป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ และพระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากศัตรู พี่น้องครับในวันที่ทุกอย่างเกินการควบคุมของเรา จะเป็นเวลาที่เราจะเปิดโอกาสให้พระเจ้าเข้ามาควบคุมแทน แต่จะดีกว่าไหมครับ หากว่าเราหยุดที่จะพยายามตั้งแต่แรก และให้ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมครอบครองของพระเจ้า พี่น้องครับ พระยาเวห์ทรงเป็นที่ลี้ภัย ที่พร้อมจะปกป้องเรา พระองค์จะนำให้เราพ้นจากปัญหาความทุกข์ต่างๆไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร พี่น้องครับขอพระเจ้าที่จะประทานกำลังใจและกำลังกาย และนำให้เราเองยอมจำนนกับพระเจ้าในทุกเรื่องนะครับ แล้วก็เปิดพื้นที่ของชีวิตให้พระเจ้าควบคุมครอบครองในทุกเรื่องของชีวิตนะครับ พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักอันมั่นคงของพระองค์ และเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและพร้อมจะช่วยเหลือและปกป้องเราอยู่เสมอ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะให้หัวใจของเรายอมจำนนกับพระองค์ในทุกทางในทุกเรื่อง แล้วก็มอบชีวิตของเราทั้งหมดมอบหัวใจของเราทั้งหมดให้กับพระองค์ที่จะให้พระองค์เป็นผู้นำขอพระเจ้าเมตตาที่จะอวยพรพวกเราทุกคน ที่จะอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า ปัญหาและความทุกข์ต่างๆที่เข้ามาที่เกินกว่าที่เราจะควบคุมนั้นพิสูจน์ว่าเราอ่อนแอ แต่ในพระเจ้าของพระเจ้าบอกว่าความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธิเดชของพระองค์ก็เต็มที่อยู่ที่นั่นขอพระเจ้าเมตตาที่ฤทธิเดชของพระองค์จะเต็มที่อยู่ที่นี่คืออยู่ในชีวิตของเรา พระองค์เจ้าค่ะเราเชื่อวางใจในพระองค์ว่าพระองค์จะนำเราสู่สิ่งที่ดีที่สุด ขอพระเจ้าเมตตาเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และมอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในการอวยพรในการดูแลควบคุมครอบครองทุกอย่าง เราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ